กลับมาเรื่องราวความน่ายินดีในบ้านเรากันบ้างดีกว่าเพราะว่านักเทเบิลเทนนิสหญิงทีมชาติไทย
ใช่ใช่ อืม
ในประเภททีมนะคะสร้างประวัติศาสตร์ค่ะได้โควต้าไปแข่งขันในโอลิมปิกเกมที่ฝรั่งเศสที่กรุงปารีสซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในการแข่งขันเทเบิลเทนนิสประเภททีมที่คว้าโควต้าประเภททีมนะ
ประเภททีม อืม อืม อืม
อืม
คือคือเทเบิลเทนนิสอะมันจะมีแข่งเดี่ยว
อืม
กับแข่งทีมถูกไหม
ใช่ใช่
อืมอืม
แข่งเดี่ยวเนี่ยเราเคยไปแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าแข่งทีมเราไม่เคยไป
อืม
อืม
แล้วครั้งนี้เราได้ไปนะคะ ในประเภททีมหญิง ซึ่งในประเภททีมหญิงเนี่ยมีใครบ้าง มีน้องหญิงสุธาสินีเสวตบุตร นักปิงปองทีมชาติไทยที่ปัจจุบันเป็นมืออันดับ
ครับ
สามสิบเก้า ของโลก มีทิพย์อรวรรณพระนางนะคะ มืออันดับ สามสิบเจ็ด ของโลก แล้วก็บัวจินนิพาเสวตบุตร มืออันดับ หนึ่งร้อยสาม ของโลก ก็เป็นหนึ่งใน สิบหก ทีมที่ได้ผ่านเข้าไปแข่งขันในโอลิมปิกเกม คือในโอลิมปิกเกมเนี่ยเขาเขาคัดเอา สิบหก ทีมถูกไหม แล้วใน สิบหก ทีมเนี่ยเขาก็จะมีโควต้าว่าโอเคให้เจ้าภาพหนึ่งโควต้านะ ให้แชมป์ทวีปไปด้วยนะ แล้วในการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีที่ผ่านมา
อืม
ที่ ใครที่ติดอันดับ หนึ่งถึงแปด ก็คือเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศจะได้โควต้าไปแข่งขัน
อืม
แต่ว่าเราอะไม่ถึง
อืม อืม
อันดับเราไม่ถึง ก็เลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยยังไม่ได้โควต้า แต่เขามีกฎเพิ่มอีกขึ้นมานอกจากไอ้ทั้งเป็นเจ้าภาพก็ดี
อืม อืม
ทั้งจากเป็นแชมป์ทวีป ทั้งจากติดหนึ่งในแปด คือเขาก็มาไล่ดูด้วยว่าโอเค แล้วถ้าทีมที่อันดับโลกที่ดีที่สุด แต่ยังไม่ได้โควต้าไปโอลิมปิกอะ
อืม
จะตกเป็นของทีมนั้น
อืมอืม
ปรากฏว่าสำหรับนัก ตบลูกปิงปองของไทยเนี่ย
อืม
ในการประกาศอันดับโลกครั้งล่าสุดเนี่ยคะจากผลงานที่ทำมาได้ดีมากๆในปีที่แล้วเนี่ย อันดับโลกอันดับ สิบเอ็ด
อืม
ซึ่งพอดู สิบเอ็ด แล้วไปดูตามเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ย เรากลายเป็นอันดับโลกที่ดีที่สุดที่ยังไม่ได้โควต้า
อืม
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเราได้โควต้าเข้าสู่โอลิมปิกเกมอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ
อืมก็เป็นการคว้าโอลิมปิก
อืม
ใบที่สาม ใช่ไหม คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
อืม
คุณณัฐวุฒิเรืองเวชเขาก็บอกว่า เคยไปแข่งขันโอลิมปิกมาแล้วในประเภทบุคคล แต่ทีมยังไม่เคย
อืม
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทีมหญิงผ่านเข้าไปได้สำเร็จ หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องเตรียมความพร้อมกันต่อก่อนที่จะแข่งขันกันในช่วงกลางปีนี้ที่ฝรั่งเศส เดี๋ยวจะมีโปรแกรมส่งนักกีฬาไปแข่งขันประมาณ สามถึงสี่ รายการ แล้วก็ค่อยวางแผนกันต่อเนื่องยาวๆนะคะ
อืม
ใช่
ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะ อันดับที่ สิบเอ็ด ของนักตบปิงลูกปิงปองของเราเนี่ย มี สอง พันสองร้อยแปดสิบเก้า คะแนน
อืม
อืม
อืมก็
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาก
มัน อ่า
ก็เป็นการต่อยอดนะอย่างที่เรียนได้ทราบในช่วงต้นรายการก็คือว่าเอ่ออย่างปีที่แล้วเนี่ยทีมหญิงของเราเนี่ยนะก็เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์
ๆอืม ค่ะ
คว้าเหรียญรางวัลในกีฬาเอเชียนเกมนะครับในประเภททีมหญิงนี่แหละนะครับจนกระทั่งมาในปีนี้นะครับก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับจนสามารถคว้าโควต้าไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมในประเภททีมหญิงได้สำเร็จนะครับก็ต้องบอกว่านักกีฬาแต่ละคนผลงานดี
อือฮึ อืม อืม ครับ
นะครับก็ต้องชื่นชมนะฮะแล้วก็ต้องชื่นชมแต่ละคนที่มีอันดับโลกที่ดีด้วยนะ
อืม
อืม
นะฮะจนคะแนนสะสมมันมากพอนะครับที่จะคว้าโควต้าสำคัญนี้ไปแข่งขันได้นะครับ
อืม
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 แล้วก็เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์นะคะ เพราะว่าในการแข่งขันโอลิมปิกเกมหลายครั้งที่ผ่านมา เราได้โควต้าไปแข่งขันก็จริงแต่ส่วนมากที่เราได้เข้าไปแข่งขันน่ะ
ครับ
มันจะเป็นกีฬาประเภทบุคคล
อืม
เออ
อ่าเราก็จะเห็นอามีแบดมินตัน มวยเอ่ออะไรอีกอะกอล์ฟก็มีถูกไหมคะ
อืม
ใช่
อือฮึ
แบดมินตัน มวยกอล์ฟ ยกน้ำหนักหรืออะไรก็ตามแต่เทควันโดอ่ะยิงเป้าบิน
ยิง ยิงเป้าบิน เออ
แต่ว่าในประเภททีมเนี่ยเราห่างหายจากการได้ไปแข่งขันโอลิมปิกมานานมาก
ครับ
ครั้งสุดท้ายที่ได้ไปคือปี สองพันแปด
อืม
ที่สนามกีฬารังนกอ่ะ
อ่า
เออ
ถูกไหม
ปักกิ่ง
กรุงปักกิ่งที่สาธารณรัฐประชาชนจีนนะตอนนั้นน่ะที่เราได้โควต้าประเภททีมคือวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชาย
อืม
ใช่
แล้วจากปี สองพันแปด มาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ สิบสอง ปี
อืม
ครับ
หนูหนูลบถูกถูกไหม
ไม่สองพันแปดถึงสองพันยี่สิบสี่มันสิบหกปี
เออสิบหกปี โอ้ยตกเลข
อืม
สิบหก ปีที่เราไม่มีประเภท
อ่า
ทีมได้เข้าร่วมการแข่งขัน แต่ว่าในครั้งนี้มีแล้ว ก็หวังว่าจะจะไปสร้างเซอร์ไพรส์ต่อในโอลิมปิกนะ
อืม ครับ
ใช่ครับ
นี่
อืม
นี่พี่พยายามหาอยู่ว่าได้ครบสิบหกทีมเนี่ยมีใครบ้างยังเหมือนเหมือนยังไม่มีนะเพราะว่าเหมือนโควต้าของเราเนี่ยมันจะเป็นโควต้าหนึ่งในสามใบสุดท้ายประมาณเนี้ย
อืม ใช่อืม
นะครับอ่ะเราก็ได้เราก็ได้มาสำเร็จไม่เป็นไรยังไงก็ยินดีด้วยนะครับกับทีมเทเบิลเทนนิสหญิงของเราไปโอลิมปิกนะ
ค่ะ
ไปโอลิมปิก
ที่ผ่านมาก็เป็นแค่ประเภทเดี่ยวที่เคยไป
อืม ใช่นะครับแล้วก็หวังว่านักกีฬาไทยชนิดอื่นๆจะได้ไปเพิ่มนะอย่างมวยสากลเมื่อวานนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม อืม
เออเดี๋ยว
มีราย
สวยงาม
มีรายงาน
ละเอียดนะ
สวยงาม
แล้วนี่มีจักรยาน
เออ อืม
จักรยานคือตอนนี้ได้สี่โควต้าเดี๋ยวเขาลุ้นใจเจทีทีเจจายอังอังสุธาสาวิทด้วยเออก็
ใช่ ใจอังสุธาสาวิทอ่ะประเภทลูกอืม
โหจักรยานก็ได้ไปหลายคนอยู่นะอืม
ได้ไปสี่ละหวังรอห้าอยู่แต่เขาว่ากันว่าเอ่อตอนเนี้ยคะแนนสะสมของจายอ่ะมันมันดูอยู่มีแนวโน้มว่าจะได้
ใช่
เหรอเออเออ
ไปแค่ยังไม่ได้มีการประกาศแบบอย่างเป็นทางการออกมา
เอออ่ะ
อืม
อืม
โอเคนะครับยินดีด้วยนะครับ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา